อุ๊ย ก้อยอรัชพรนุ่งชุดแบบนี้ถูกโฟกัสเหมือนคนท้องเลย อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานระหว่างนักแสดงสาวชื่อดังก้อยอรัชพรโภคินภากร และนักแสดงพิธีกรหนุ่มชื่อดัง นิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์ โดยเราจะเห็นโมเมนต์หวานมุ้งมิ้งอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียลทั้งช่อง YouTube และภาพในอินสตาแกรม ล่าสุดสาวก้อยได้โพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรมกอยอกมาในชุดเดรสสีขาว สวยสะพรึงจนเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงหลายคนและแฟนคลับแห่ทักชมความสวยของเธอ แต่ก็มีหลายคนหลุดโฟกัสมองไปที่ท้องของสาวก้อย จนทักว่ารูปแรกที่ก้อยเหมือนคนท้องเลย บ้างก็สงสัยและถามว่าท้องหรือครับ ดูแล้วน่าจะเป็นแค่หน้าท้องของเธอไม่ได้ท้องหรือเปล่า อย่างไรก็ตามรอฟังจากปากเธอดีกว่าจ้า